สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ทำความสะอาดหัวพิมพ์ของ Printer Epson นะครับผม อันนี้จะใช้เป็นซอฟต์แวร์ของ Epson เองจะสามารถใช้ได้กับ
Printer ของ Epson ที่มีระบบ Wi-Fi หรือ Wi-Fi Direct นะครับ ซึ่งในส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้นี้จะเป็นซอฟต์แวร์ของ Epson โดยตรงนะครับ
โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกคือเข้าไปที่ app ของ Epson สังเกตตรงนี้นะครับ รูปเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมซูม เป็น app ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จิ้มเข้าไป นะครับพอเปิดโปรแกรม Epson ขึ้นมา ให้เราดู ตัวนี้เป็นระบบ Wi-Fi นะครับของรุ่นนี้ ให้เราดูว่าตัว Wi-Fi ของเราตรงกับรุ่นหรือเปล่า อันนี้จะเป็นตัวที่บ้านผมจะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่น L3150 ซึ่งไม่ใช่ปัจจุบันนี้ที่เราเห็นที่ตัวนี้คือจะเป็น L405 เราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ กดเปลี่ยนปุ๊บก็ให้ ระบบก็ให้สแกนในวงแลนนะครับผมปุ๊บกดสแกนในวงแลนเขาจะสแกนหาเจอแล้วใช่ไหมครับ L405 เรากดเลือก L405 ปุ๊บเรียบร้อย ครับมาเรียบร้อยตอนนี้เขาก็จะขึ้นสถานะขึ้นมาว่า Printer มีอะไรอย่างไรบ้างนะครับผมสถานะหมึกต่างๆ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้จะเป็นสถานะเราเลือกไปที่ Clean Head Cleaning กดนะครับผมปุ๊บก็ให้ แล้วเขาระบบก็จะถามขึ้นมาว่า Head Cleaning แล้วก็ตอบว่าใช่นะครับพอเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เครื่องก็จะสังเกตที่ตัวเครื่องไฟจะเริ่มกระพริบเห็นไหมครับนี่ ก็จะเข้าสู่การ ทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับผม Head Cleaning สังเกตที่ไฟตัวนี้จะกระพริบนะครับนี่เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้เราก็หน้าที่เราก็รอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระดาษ1แผ่นใส่เอาไว้ เพื่อที่ว่า เราจะได้ตรวจสอบว่าเวลาทำความสะอาดหัวพิมพ์แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่เราใส่เข้ากระดาษเข้าไป ระบบของเครื่องก็จะตึกตักตึกตักตึกตักอย่างที่เห็นเนี่ยครับจะได้ยินเสียงไหมเอ่ย สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับผม ถ้าจอปิดเราก็แค่มันสว่างนิดนึงแล้วก็รอ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย รอคอยนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณนึงเลยแหละนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาต Warp Speed นะครับ ไปถึงตอนที่ เครื่องทำความสะอาดหัวพิมพ์เสร็จเลยแล้วกันนะครับผม พอเรียบร้อยสังเกตนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิม ตัวนี้ก็หยุดกระพริบเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาลองทดสอบดูนะครับผมว่าไอ้เจ้าตัวทดสอบหัวพิมพ์เดี๋ยวนะครับผม ดูนิดนึง โอเคนะครับ กดตรงนี้
Nozzle check.
ตอนนี้สถานะเครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับผม ก็จะพิมพ์ให้เราดูว่า เจ้าเครื่องของเรา ปริ้นออกมาแล้วคุณภาพหมึกเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับผมเห็นไหมเอ่ย นี่ มันก็จะออกมานะครับให้เห็นว่าสถานะสมบูรณ์สีทุกสีออกครบนะครับเครื่องนี้ไม่ได้ใช้มาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับเนี่ยเพิ่งมาเปิดใช้วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสทำความสะอาดหัวพิมพ์ซะเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับโอเคนี่ก็คือเทคนิคและขั้นตอนง่ายๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ใช้เครื่อง
Printer ของ Epson ที่มีระบบ Wi-Fi อยู่นะครับ โดยสามารถ สั่งทำความสะอาดหัวพิมพ์ได้โดยตรงผ่านโทรศัพท์มือถือของเรา โดยไม่จำเป็นต้องต่อเชื่อมกับ Notebook หรือคอมพิวเตอร์แต่อย่างใด แล้ว ที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่าในขั้นตอนแรกเราต้องเลือกในส่วนของเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ พอเลือกเครื่องพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็ดำเนินการเลือกทำความสะอาดหัวพิมพ์ Head Cleaning แล้วก็ตามด้วย
Nozzle check.
ขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอและแบ่งปันความรู้ที่มีอยู่ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับชมในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ